กราบเรียนท่านประธานครับเอ่อผมชัยยันต์ ผลสุวรรณนะฮะเอ่อปทุมธานีเขตสี่พรรคเพื่อไทยนะครับ เอ่อผมจะขออภิปราย เอ่อพรก พระราชกำหนดที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเอ่อขอให้กระทรวงการคลังมีอำนาจออก เอ่อเงินกู้นะฮะหรือ ออกบอนด์หรือว่าเอ่อ ตั้งกองทุนออกพันธบัตรเพื่อไปสนับสนุน เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ผมจะอภิปรายในเรื่องประเด็นเงินกู้หกแสนล้านนะฮะ ในส่วนของ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข ก็มีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้วนะฮะผม มีความเห็นว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้นะฮะพระราชกำหนดฉบับนี้มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะฮะ แต่มันมีข้อติติงที่รัฐบาลทำไม่ถูกต้องนะฮะ กำหนดมาตรการต่างๆซึ่ง ไม่ได้รับการเยียวยาให้ทั่วถึงในส่วนของผู้เดือดร้อนนะฮะ ในส่วนของ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยฮะส่วนมากก็จะประสบปัญหาเรื่องการที่รัฐบาลและหน่วยงานของกระทรวงการคลังนะฮะ ไม่เก็บข้อมูลให้ดีแล้วก็สกรีนคนที่จะได้รับการเยียวยาเนี่ยทำให้มีการตกหล่นมากนะครับโดยเฉพาะ ในกลุ่ม เกษตรกรผู้ใช้แรงงานอะไรต่างๆเนี่ยฮะรัฐบาลไปกีดกันมากนะฮะ การลงทะเบียนเงินกู้ ห้าพัน เนี่ยฮะจากโปรเจกต์ของรัฐบาลที่บอกว่าเราไม่ทิ้งกัน มันจะกลายเป็นว่ารัฐบาลออกพระราชกำหนดนี้มาเพื่อ เป็นการสกรีนประชาชนเราต้องทิ้งคุณนะฮะเปลี่ยนวิธีการแจกเงินเป็นการตัดคนออกนะฮะโดยใช้ เอ ไอ ของกระทรวงการคลังซึ่งข้อมูลก็ไม่ไม่ครบถ้วนนะฮะ แล้วก็จ้างบริษัท consult อะไรต่างๆมาทำโปรแกรมก็ไม่ดีนะฮะทำให้อาชีพที่ระบบเว็บไซต์ของเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะฮะ ไม่ได้รับการเยียวยา นะฮะแบ่งเป็นกลุ่มอาชีพได้หลายกลุ่มนะฮะที่ไม่ได้รับการเยียวยาเช่นกลุ่มผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ว่างงานมาก่อนนะฮะมาก่อนเกิดโรคระบาดเนี่ยนะฮะกลุ่มข้าราชการกลุ่มพนักงานของรัฐ กลุ่มผู้รับบำนาญ นักเรียนนักศึกษากลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ค้าออนไลน์ คนงานก่อสร้าง ทางรัฐบาลโดยพระท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ท่านมโนได้อย่างไรฮะพวกพวกกลุ่มคนที่ผมพูดไปเนี่ยพวกกลุ่มคนเหล่านี้เขาไม่เดือดร้อนนะฮะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ารัฐบาลไปตัดคนกลุ่มนี้ออกทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเงินกู้เนี่ยเมื่อประชาชนทุกคนรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยฮะทุกคนควรจะได้รับสิทธิ์จากเงินเยียวยาจำนวนนี้ทั้งหมดนะฮะ นอกจากนี้นะฮะการเยียวยาของ คณะรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังที่ออกมาเนี่ยนะฮะ มันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะฮะเข้าถึงลำบากล่าช้านะฮะไม่ทันการไม่เป็นธรรม มั่วนะฮะแล้วก็ ยกตัวอย่างอย่างคนบ้านติดกันคุณสมบัติเหมือนกัน ลงทะเบียนเหมือนกัน ลงทะเบียนพร้อมกัน บ้านหนึ่งได้อีกบ้านหนึ่งไม่ได้นะฮะมันทำให้ พี่น้องประชาชนเกิดความแตกแยกมีความเหลื่อมล้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเนี่ย กำหนดวิธีการน่าจะเป็นการบกพร่องอย่างร้ายแรงนะฮะถ้าในระบบราชการเนี่ยฮะ ผลกระทบมันก็จะมาตกกับพี่น้องประชาชนนะฮะ นอกจากนี้การแจกเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยฮะ มัน ดูเหมือนมันเป็นการสร้างกำแพงปิดกั้นการเข้าถึงการได้รับการเยียวยาให้ทั่วหน้าเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ ซึ่งทำให้คนไทย ในโครงการที่รัฐบาลจะช่วยเหลือเยียวยา อันเนื่องมาจากโรคระบาดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเป็นจำนวนหลายล้านคนนะฮะ ซึ่งไม่เป็นธรรมนะฮะและน่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญนะฮะวิธีการที่รัฐบาลทำนะฮะ รัฐบาลทำตัวเหมือนพระเจ้านะฮะไปคัดคนนู้นออกคนนี้มีสิทธิ์เกิดคนนี้ต้องอยู่ คนนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือคนนี้ได้รับการช่วยเหลือนะฮะซึ่งมันไม่เป็นธรรมนะครับ กลุ่มผู้ลงทะเบียนที่ไม่ทิ้งกันเนี่ยมียอดลงทะเบียนถึงยี่สิบแปดล้านรายนะฮะ แต่มีตัวเลขที่ รัฐบาลทิ้งพี่น้องประชาชนไปประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านคนนะฮะ โดยอ้างว่าลงทะเบียนซ้ำซ้อนลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ไม่ผ่านการทบทวนสิทธิ์ นะฮะซึ่งวิธีการพวกนี้พี่น้องประชาชน หรือ พวกเราสสเนี่ยนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะฮะว่าการที่พี่น้องประชาชนโดนตัดสิทธิ์เนี่ยรัฐบาล ใช้อำนาจอะไรไปตัดสิทธิ์เขานะฮะ นอกจากนี้ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยฮะ ที่รัฐบาลตั้งเป้าจะเยียวยาไว้ จำนวนมากนะฮะแต่ ในระหว่างวันที่สิบห้าถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมหกสามเนี่ยนะฮะมีจำนวนเพียงสี่ล้านกว่ารายที่ได้รับการเยียวยานะฮะ แล้วก็มีประมาณอีกสิบล้านครอบครัวซึ่ง ไม่ได้รับการเยียวยานะฮะในส่วนของเกษตรกร เออในส่วนนี้นะฮะเออผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะฮะเออเวลาเราลงไปดูแลพี่น้องประชาชนในการเออไปเยียวยาเออในส่วนของพี่น้องประชาชนก็ร้องเรียนมาว่าเออไอ้เงิน ห้าพัน บาทเนี่ยเขาไม่อยากรับนะฮะเพียงแต่อยากให้ท่านนายกเนี่ยยกเลิกพรก.นะฮะให้เขามีอาชีพ ทำมาหากินไปหากินได้ตามปกตินะครับเขาไม่รอรับเงินของรัฐบาลไอ้ ห้าพัน บาทสามเดือนหกเดือนเนี่ยไม่มีใครต้องการเลยครับ ผมจึงขอเสนอท่านนายกช่วยพิจารณา ในประเด็นเหล่านี้นะฮะยกเลิกพรก.แล้วก็กำหนดเงื่อนไขที่ ดูแล้วมันหน่อมแนมนะฮะบางทีเป็นไปไม่ได้ นะครับอย่างร้านอาหารร้านตัดผมร้านอะไรพวกนี้ระเบียบมันหยุมหยิมเกินไปแล้วก็มันไม่ตรงกับ วิธีการป้องกันโรคอะไรพวกนี้ฮะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ช่วยปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดนะฮะ นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังตั้งสมญานามท่านนายกว่านักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่ากู้เงินมามากเหลือเกินแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ซึ่งมันไม่น่าจะ สมประโยชน์กับ งบประมาณของประเทศนะฮะซึ่งพี่น้องประชาชนต้องรับผิดชอบ ในส่วนนี้ผมอยากเรียนถามท่านนายกว่าให้ชี้แจงสิฮะว่าการที่ รัฐบาลออกพรก.สามฉบับ อาจจะเป็นสี่ฉบับเนี่ยฮะวงเงินกู้ต่างๆและออกบอนด์และออก ซอฟท์โลนอะไรต่างๆพวกนี้ฮะพี่น้องประชาชนคนไทยของเราเนี่ย จะมีหนี้สาธารณะต่อหัวคนละเท่าไหร่ฮะรัฐบาลช่วยตอบด้วยนะฮะท่านนายกช่วยออกมาตอบให้ ชาวบ้านที่รับฟังการอภิปรายในวันนี้ ได้รับรู้ไว้ด้วยนะฮะ ในส่วนนี้ชาวบ้านได้ฝากได้ฝากตั้งชื่อโรคโควิด สิบเก้า มาใหม่นะฮะในส่วนคนปทุมธานีเนี่ยนะครับเขาตั้งว่าโรค ประวิตรประยุทธ์สองพันเก้า เอ่อ สองพันสิบเก้า นะฮะแถวบ้านผมก็จะตั้งชื่ออย่างนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านนายกได้ทบทวนการเยียวยาแล้วก็ช่วยมองประชาชนเป็นพี่น้องนะฮะ ดูแลประชาชนให้ทั่วถึงด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ